สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ติดตามรับชมทบทวนได้ใน Zoom 072.com และออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ เรามาทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า ปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเรียนสูงสักแค่ไหน มีความรู้สักเท่าใด ปัญหาเดิมๆ ในรูปแบบใหม่ๆ ที่ทำให้เราทุกข์ไม่เคยจางหายไป ความรู้ความเก่งไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป ถ้าไม่แก้สักที จะหนีกี่ที ผ่านไปกี่ปี ปัญหาเดิมก็รบกวนใจ ปัญหาที่แท้จริงคือปัญหาในตัว ต้องแก้จากการเรียนรู้ภายใน เป็นความรู้ที่จำเป็นกว่าความรู้ใดๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่แท้จริงนะคะ ซึ่งก็ต้องเริ่มจากภายในด้วยการฝึกสมาธินั่นเองค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวจากธุดงคสถานปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่ง และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ
ภันเตวิสุงวิสุงรัก
เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่ง และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีพุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดปราจีนบุรีและใกล้เคียง เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรพงศ์ สังฆวังโส รักษาการประธานสงฆ์ธุดงคสถานปราจีนบุรี ท่านประธานสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญ สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมรวมใจ ก่อนที่จะได้สั่งสมบุญตลอดทั้งวัน จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรราวัลย์ กัลยาณมิตรวิชากร จิระพัฒนกุล เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายประตูห้องปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรสุกัญญาบำรุงจิต และกัลยาณมิตรภูนทรัพย์พยุงธรรม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ในภาคบ่าย ริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐิน นำโดยประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรราวัณและกัลยาณมิตรวิชากรจิรพัฒนกุล พร้อมด้วยคณะประธานรอง และประธานกองทุกคณะ ได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม ท่ามกลางเสียงสาธุการที่ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกคณะ ซึ่งได้สละทรัพย์อันมีค่ามาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสมุนัทอภิเวชโช ประธานส่งเสริมศีลธรรมภาคตะวันออก เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรม เมื่อถึงเวลาแห่งการสร้างมหากาลทาน กัลยาณมิตรราวัณและกัลยาณมิตรวิชากรจิรพัฒนกุล ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ด้วยความปลาบปลื้มปิติที่ได้สร้างบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์โดยพระมหาวีรพงษ์สังฆวังโส ส่วนพระภูวดลจันทสุโภกล่าวอปโลกกฐิน ซึ่งพระภิกษุสงฆ์ผู้รับผ้ากฐินในปีนี้คือ พระมหาวีรพงษ์สังฆวังโสค่ะ นอกจากนี้สาธุชนทุกท่านยังได้ร่วมกันกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำอธิษฐานจิต และร่วมกันถวายปัจจัยบริวารกฐินด้วยความเลิศเบิกบานในบุญ และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับคณะท่านประธานกฐิน และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจการสั่งสมบุญใหญ่ในพิธีทอดกฐินครั้งนี้ ที่จะได้ทำนุบำรุงศาสนสถานให้สมบูรณ์พร้อม รองรับผู้มีบุญและเหล่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่จะได้มีสถานที่ในการอบรมศีลธรรม ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านค่ะ มาต่อกันนะคะที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดหนองขาม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดหนองขาม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งบรรยากาศการทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ ชาวบ้านวัดหนองขาม และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมอัญเชิญผ้ากฐิน และบริวารกฐิน เวียนประทักษิณรอบอุโบสถ 3 รอบ จากนั้นเป็นการถวายบริวารกฐิน เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัด ในส่วนของการประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี พระอธิการสมพร สุวัฒถิโก เจ้าอาวาสวัดหนองขาม ได้ให้ความเมตตาคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยกัลยาณมิตรอุไรริสาลำดับวงศ์นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรกรุณาลำดับวงศ์นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทย จากนั้นกัลยาณมิตรเลี้ยน กัลยาณมิตรกรุณา แพทย์หญิงกีรติการ และกัลยาณมิตรอุไรริสาลำดับวงศ์ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายผ้ากฐิน และบริวารกฐินแด่พระอธิการสมพร สุวัฒถิโก ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวคำพเดียงสงฆ์และกล่าวอัปปโลกกฐินค่ะ สำหรับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธรรมชโย เป็นโครงการที่ช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง อีกทั้งชาวบ้านยังให้การต้อนรับ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะศิษยานุศิษย์ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีค่ะ
ก็ดีใจด้วยที่ว่าญาติโยมได้มาร่วม กันในร่วมการทอดผ้า กฐินในวันนี้ แล้วก็ จะได้รวบรวม จตุปัจจัยในการก่อสร้าง ที่ยังค้างคา นะคือการสร้างซุ้มประตู ก็ขอโมทนาบุญทุกท่าน ทุกคณะทุกสาย ที่มาครบแล้วหรือยังไม่ครบ ก็ตาม ก็ขอให้มีความสุข มีความเจริญ โดยคณะ ผู้นำบุญ มาจาก หลวงพ่อ ธรรมชโย คือธรรมกาย ได้ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อ เป็นรากฐานแห่งชีวิต และบุญกุศลของเรานั้นจะ เพิ่มพูน ตลอด สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงาน คิดถึงหนึ่งสิ่งใดและขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ด้วย พรของพระพุทธเจ้า ที่บอกไว้ว่าอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกทิวาราตรีเทิน
ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า กฐินในวันนี้จะได้ทำให้ พระพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองอยู่คู่ กับประเทศไทยนี้อีกนานแสนนาน เพราะว่าถ้าหากว่า ไม่มีการ ทอดกฐิน มันก็จะทำให้พระพุทธศาสนาของประเทศไทยอาจจะไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อธรรมชโย มาเป็นเจ้าภาพร่วมกฐินสามัคคีของวัดหนองขาม อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของกระผมเองกฐินเป็นมหากาลทานที่มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่ต่อลมหายใจ ของพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ก็นำบุญมาฝากกับสาธุชนทั่วโลกทุกคนเลยนะครับ
มันมีความปลาบปลื้มมากค่ะ เพราะว่าหลวงพ่อให้บุญเรา เราต้องรับบุญตรงนี้อะค่ะ เพราะว่าบุญเนี่ยมันหาซื้อกันไม่ได้ คือเราต้องทำกันเองอะค่ะ ถึงจะได้บุญนี้อะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณ หลวงพ่อที่ว่า ให้เราได้มารับบุญตรงนี้นะคะ ตั้งแต่เข้าวัดมานะคะ เราจะทำทุกๆบุญที่ว่าหลวงพ่อให้ทำเราก็จะต้องทำไม่ว่าจะเป็นบุญบวชพระบุญชวนสามเณรบวช แล้วก็บุญ กฐินที่ว่าหลวงพ่อให้มานะคะ เราก็ทำเต็มที่ค่ะ ทำแล้วว่ามันปลื้มอะค่ะ ที่ว่าเราจะหาบุญตรงเนี้ยไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าที่ไหนๆบุญตรงเนี้ย มันมากมากจริงๆอะค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะในโครงการทอดกฐินสามัคคี 5,000 วัดทั่วไทยค่ะ ในช่วงนี้นะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายได้ร่วมทอดกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตรณประเทศบังคลาเทศถึง 14 วัดด้วยกันค่ะ พระมหาประภัสจิระวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระอาจารย์สมานฐานสโม ผู้แทนสำนักต่างประเทศ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เดินทางไปเป็นตัวแทนหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ร่วมทอดกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตร ณ ประเทศบังคลาเทศ ระหว่างวันที่ 21-27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยในวันที่ 24 พฤศจิกายนได้ร่วมพิธีทอดกฐิน ณ วัดราชบรรณวิหาร เมืองรังกามาติ โดยมีพระปราธนาลังกามหาเถโร เจ้าอาวาสวัดราชบรรณวิหารเป็นประธานสงฆ์ และราชาเดวาซิสซักมา ผู้นำชาวซักมา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ได้มีการรักษาประเพณีการทอดผ้ากฐินแบบดั้งเดิม ที่มีสาธุชนชาวซักมา จากเมืองรังกามาติ และเมืองใกล้เคียง บนเทือกเขาจิตตะกอง เดินทางไกลมาร่วมกันทอดผ้าจีวรกฐินปีนี้กันอย่างคับคั่งกว่า 197 คณะ โดยในพิธีทอดกฐินมีสาธุชนมาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่นนับหมื่นคน ซึ่งได้ร่วมพิธีแห่ผ้าจีวรกฐินที่ช่วยกันทอดตลอดทั้งคืน ตามด้วยริ้วขบวนคณะสงฆ์ร่วม 200 รูป นำโดยรูปหล่อของบานาพันเต ศูนย์รวมใจชาวพุทธบนเทือกเขาจิตตะกอง โดยพิธีถวายผ้ากฐินเป็นไปด้วยความปลื้มปิติ โดยมีราชาเดวาซิสรอย ผู้นำชาวซักมา ถวายผ้ากฐินเอก และตัวแทนมูลนิธิธรรมกายได้ถวายผ้าไตร และปัจจัยบริวารกฐิน หลังจากนั้นสาธุชนได้ร่วมถวายเครื่องบริวารกฐินด้วยความปลื้มปิติ และเบิกบานในบุญใหญ่ครั้งนี้ นอกจากนี้ทางคณะยังได้ร่วมพิธีทอดกฐินณวัดพุทธธรรมราชิกวิหาร กรุงธากา วัดพุทธปาติยาเซ็นทรัล วัดโมโกโต ลีสากมุนีวิหาร และวัดอื่นๆในเมืองจิตตะกองรวมทั้งสิ้น 14 วัด ซึ่งการเดินทางมาทอดกฐินวัดกัลยาณมิตรในบังคลาเทศครั้งนี้ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เป็นการสานความสัมพันธ์ระหว่างคณะสงฆ์ไทยกับคณะสงฆ์บังคลาเทศ เพื่อร่วมกันทำงานฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง สร้างสันติสุขให้แผ่ขยายไปทั่วโลกสืบต่อไป ในการนี้ทางทีมงานก็ได้เข้าสักการะสมเด็จพระสังฆราชแห่งบังคลาเทศณวัดพุทธจิตตกองด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับการทอดกฐินในประเทศบังคลาเทศค่ะ ช่วงนี้ค่ะมาต่อกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าซึ่งได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี โดยในวันนี้มีสาธุชนรวมทั้งนาคธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อเตรียมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท โดยได้รับความเมตตาจากพระอัฏฐชัยวัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ได้นำพระภิกษุสงฆ์นาคธรรมทายาทและสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เติมบุญให้กับตนเอง และที่สำคัญเป็นการทบทวนพระโอวาทที่เป็นข้อธรรมะ เมื่อใครได้ทบทวนข้อธรรมะของพระองค์ได้ชื่อว่าเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมนต์ เคารพในพระธรรม เพราะข้อความที่สวดเป็นธรรมะ เคารพในพระสงฆ์ เพราะบทสวดมนต์ได้ถ่ายทอดมาโดยพระสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา พร้อมทั้งปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมะอันทรงคุณค่า สร้างความประทับใจให้แก่สาธุชนทุกท่านที่ได้รับฟังธรรมในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา จัดพิธีฝากตัวเป็นศิษย์โครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา นาคธรรมทายาทที่ได้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ ซึ่งภายในงานผู้แทนนาคธรรมทายาทได้น้อมนำพานธูปเทียนแพถวายสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้กล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์ต่อหน้าท่านประธานสงฆ์ เพื่อเปิดใจรองรับคำสั่งสอนจากพระอาจารย์และคำแนะนำจากพระพี่เลี้ยง โดยไม่มีข้อแม้และเงื่อนไข และพร้อมที่จะนำไปปฏิบัติกิจวัตรทุกอย่างไปพร้อมๆกัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับพิธีฝากตัวเป็นศิษย์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งนาคธรรมทายาททุกท่านจะได้มีโอกาสกล่าวขอฝากตัวเป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาปูชนียาจารย์ และพระอาจารย์ผู้สอนทุกรูป โดยมีท่านประธานสงฆ์เป็นองค์แทน เป็นการกล่าวคำยินยอมพร้อมใจ ที่จะน้อมรับปฏิบัติตามค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2566 ด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราไปรับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยในวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์และลอยกระทงธรรมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระระวีธรรมทิโต ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกระทงธรรม โดยมีกัลยาณมิตรก้านแก้ว อินทรประดิษฐ์ และกัลยาณมิตรมณิไลจันทราศี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายประทีปโคมไฟบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์มีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานมีกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้ง3คณะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี จากนั้นเป็นพิธีลอยกระทงธรรม โดยพระระวีธรรมทิโต ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ประธานบุญพิธีจะได้ถวายกระทงธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้นำประธานบุญพิธีและสาธุชน ร่วมลอยกระทงธรรมด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ซึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะกับที่วัดพระธรรมกาย DC ประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดบทรัตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรเอ็นดูเขียวชะอ้อน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซีจะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ ภายในงานกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินทร์อินทกนกได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติธรรมในวันนี้ พร้อมทั้งให้ทุกท่านแนะนำตัวพูดถึงความดีที่ทำมาตลอดทั้งสัปดาห์ หรือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ จากนั้นตัวแทนชาวท้องถิ่นได้อ่านธรรมะเทคนิคการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยหนึ่งหัวข้อ ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย ก่อนที่พระครูภาวนาสุทธิวิเทศจะได้นำนั่งสมาธิและนำแผ่เมตตาให้กับชาวท้องถิ่นเป็นเวลา 45 นาที ภายหลังจากนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระครูภาวนาสุทธิวิเทศได้ให้ธรรมะเรื่องวิธีที่ทำให้มีความสุขในโลกที่มีโลกธรรม 8 ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ต่างประทับใจและได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิตและการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน 10 ท่าน พร้อมทั้งได้ร่วมเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงานสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงด้วยค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกกิจกรรมดีๆที่ส่งมาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกค่ะ ในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีสถิติ 10 อันดับยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจากทั่วประเทศด้วย ที่ไหนจะติดอันดับท็อป 10 กันบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 4 อันดับ 4 นครหลวง 16 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 5 อันดับ 7 นครหลวง 7 อันดับ 8 นครหลวง 12 อันดับ 9 สาธุชนใหม่น39 อันดับ 10 นครหลวง 9 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 2 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 3 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 4 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 5 จังหวัดสกลนคร อันดับ 6 จังหวัดเลย อันดับ 7 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 8 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 9 จังหวัดอ่างทอง และอันดับ 10 จังหวัดลำพูนค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้เรามีข่าวงานบุญมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ มาร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ด้วยยอดสวด 6,000 ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดกันมาได้นะคะ ที่ www.forbrighterworld.com ค่ะ และขอเรียนเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าต้นสมบัติจักรพรรดิครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมนี้ ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ ทั้งนี้เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ถวายแด่เจ้าอาวาสและประธานสงฆ์ 224 วัด ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และเรียนเชิญร่วมพิธีถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ในวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 พิธีกรรมจะเริ่มในเวลา 9:30 น.ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีตักบาตรพระ 10,000 รูปนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 192 ปีจังหวัดกาญจนบุรี ในวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ บริเวณถนนสองแควสกายวอล์กเมืองกาญจนบุรี สามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทาง www.gbnus.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0835406608 และ 088 088 2518 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวม และนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกนะคะ ช่วงนี้เรามาปิดท้ายข่าวบุญที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขขังวตะนะโหติกินจิ ผู้ไม่มีความกังวลย่อมมีแต่ความสุขค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ